สวัสดีครับวันนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car ช่องที่รวบรวมรถมือสองน่าใช้สภาพดี มาให้ท่านเลือกดูเลือกชมกันครับ วันนี้มากับ Ford Ranger 2.5 เกียร์ธรรมดาแคปเปิดได้ hirider XLT ปี 2011 มาพร้อมไฟหน้าที่ออกแบบมาให้มีความดุดันและทันสมัย โคมไฟเป็นแบบ multi-reflector ช่วยเพิ่มความสว่างและเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน กระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่ทำจากวัสดุโครเมียม อีกทั้งยังเพิ่มความหรูหราให้กับรถ และไฟตัดหมอกที่ติดตั้งอยู่ด้านล่าง ช่วยเพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นในสภาพอากาศที่มีหมอกหรือฝนตกหนัก กระจกมองข้างของรุ่นนี้ มีการครอบด้วยโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ และยังมีไฟเลี้ยวในตัวที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลน การออกแบบนี้ช่วยให้รถดูมีความทันสมัย และใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น มือจับประตูถูกออกแบบมาให้มีความสวยงามด้วยวัสดุโครเมียมที่ทนทาน การเลือกใช้วัสดุนี้ช่วยให้รถดูมีความหรูหรา และน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น กระจกทุกบานของรถถูกติดฟิล์มให้เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวและลดความร้อนจากแสงแดด ฟิล์มกระจกคุณภาพสูงยังช่วยป้องกันรังสี UV และเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ บันไดข้างที่ติดตั้งมาให้ ช่วยให้การขึ้นลงรถเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ บันไดข้างยังมีความแข็งแรงทนทาน และออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัว โป่งซุ้มล้อของรถรุ่นนี้มีขนาดใหญ่ เพิ่มความแข็งแรงและความสมบูรณ์แบบให้กับตัวรถ นอกจากจะช่วยป้องกันดินและเศษหินที่กระเด็นขึ้นมาแล้ว ยังเสริมให้รถดูมีความโดดเด่นและบึกบึน มาพร้อมล้อแม็กที่ออกแบบมาให้มีความสวยงามและทนทาน ยางที่ติดตั้งมากับรถเป็นยางที่มีคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและการเกาะถนนในทุกสภาพอากาศ กระบะท้ายของรถรุ่นนี้มีขนาดใหญ่ สามารถบรรจุสิ่งของได้มาก พร้อมทั้งมีแม็กไลเนอร์ที่ช่วยป้องกันการเกิดรอยขีดข่วน และเพิ่มความทนทาน กระบะท้ายถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย และสะดวกสบาย ไฟท้ายถูกออกแบบมาให้มีความสวยงามและชัดเจน สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ และช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 ถูกติดตั้งบริเวณหัวเก๋งของรถ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องการหยุดรถกระทันหัน ทำให้รถคันหลังสามารถมองเห็นสัญญาณได้ชัดเจน และลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ มือเปิดฝาท้าย ทำจากวัสดุโครเมียมที่มีความทนทานและสวยงาม พร้อมทั้งมีตัวอักษร Ranger ขนาดใหญ่ที่เสริมให้รถดูมีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่น กันชนท้ายถูกออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัว ช่วยป้องกันการเกิดความเสียหาย ในกรณีเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับรถ ประตูแคปสามารถเปิดได้กว้าง ทำให้การเข้าออกของผู้โดยสารเป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบาย อีกทั้งยังง่ายต่อการหยิบจับสิ่งของภายในแคป ภายในถูกออกแบบ ให้มีความกว้างขวางและสะดวกสบาย โทนสีดำที่ใช้ในภายในทำให้รถดูมีความหรูหรา และทันสมัย วัสดุต่างๆ ถูกเลือกใช้เพื่อความทนทานและง่ายต่อการทำความสะอาด พวงมาลัยของรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีความสวยงามและใช้งานง่าย เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้าน ที่สามารถจับได้อย่างถนัดมือพร้อมทั้งมีโลโก้ฟอร์ดที่กลางพวงมาลัยเพิ่มความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ เบาะได้เป็นเบาะผ้า มีความนุ่มสบายและทนทาน เบาะถูกออกแบบมาให้รองรับการนั่งได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ ในระยะทางใกล้หรือไกล เบาะเป็นแบบปรับแบบแมนนวล สภาพตามการใช้งาน หน้าปัดเรือนไมล์ของรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีความชัดเจนและอ่านค่าง่าย มีการจัดวางมาตรวัด ระบบไฟสัญญาณต่างๆ ไว้อย่างเป็นระเบียบ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังแรงม้า และแรงบิดที่สูง ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมั่นใจ เครื่องยนต์นี้มีความทนทาน และสามารถรองรับการใช้งานหนักได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางระยะไกล Ford Ranger รุ่นนี้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 165,000 บาท รถอยู่จังหวัด โคราช หากสนใจจะมีเบอร์โทร และรายละเอียดการติดต่อ อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถตัวจริง และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการซื้อขาย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ